สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้วันที่ 19 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 วันนี้สำนักข่าวนสพสื่อรัฐเจาะข่าวเด็ดออนไลน์ศูนย์ข่าวภาคใต้ได้ลงพื้นที่ไปเก็บภาพบรรยากาศบางส่วนเกี่ยวกับงานทอดกฐินสามัคคีประจำปี 2567 นะคะณวัดมงคลพิทักษ์ธรรมหรือวัดหน้าเขาหมู่ที่ 12 ตำบลบ้านเสด็จอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะก่อนอื่นดิฉันจะพาท่านผู้ชมไปรับชมช่องทางการติดตามข้อมูลข่าวสารได้หลายช่องทางนะคะไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube บก.พรชัยสังดวงยาง Channel นะคะหรือว่าทางเพจบก.พรชัยสังดวงยาง Channel เช่นกันค่ะช่วงเช้าของวันนี้นะคะได้มีพุทธบริษัทหลายพื้นที่เลยนะคะได้เดินทางมาร่วมบุญที่วัดมงคลพิทักษ์ธรรมแห่งนี้นะคะได้มีการนำปิ่นโตดอกไม้ธูปเทียนนะคะแล้วก็ได้มาลงทะเบียนพุ่มกฐินสามัคคีนะคะแล้วก็ลงทะเบียนเกี่ยวกับโรงทานนะคะโรงทานวันนี้30 กว่าโรงทานนะคะเมื่อทุกคนเดินทางมาก็ได้มาร่วมรับประทานอาหารพร้อมกันนะคะเมื่อถึงเวลาที่จะนำขบวนเกี่ยวกับกฐินสามัคคีแล้วนะคะก็มีคณะกลองยาวรถแห่แล้วก็มีนางรำนะคะแล้วก็มีชาวบ้านจำนวนมากนะคะมารำบริเวณรอบโบสถ์จำนวน3รอบนะคะการตั้งขบวนการแห่ในครั้งนี้ตั้งที่หมู่บ้านหมู่ที่12นะคะซึ่งเป็นศาลาประชาคมของหมู่บ้านนะคะเดินทางมาสู่ประตูวัดนะคะหลังจากนั้นเมื่อ รำเสร็จแล้วก็ได้มารำถวายที่โบสถ์ด้วยนะคะแล้วก็เป็นนางรำซึ่งนางรำวันนี้แต่งกายสวยมากนะคะวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากอดีตท่านสสนะคะท่านโสภากาญจนะอดีตสสจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะท่านสันติบุญรอดในอำเภอเคียนซานะคะและก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือท่านอุทธรกันแก้วนะคะสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบ้านเสด็จและก็ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะคะวันนี้ก็มีชาวมอญรามันนะคะมาร่วมบุญด้วยเพราะว่าเป็นการนับถือศาสนาพุทธเหมือนคนไทยเรานะคะเมื่อถึงพิธีการทางศาสนาในวันนี้นะคะก็คือ อันดับแรกก็ได้ รับศีลรับพรจากพระท่านนะคะวันนี้ก็ได้มีการ สามเณรเจริญพระพุทธมนต์นะคะถวายผ้ากฐินพุ่มกฐินพร้อมด้วยถวายพระทหารพระภิกษุสงฆ์สามเณรด้วยนะคะแล้วก็มีการกรวดน้ำนะคะแล้วก็มีการถวายผ้าไตรจีวรพระอาบน้ำฝนให้แก่พระภิกษุสงฆ์สามเณรนะคะวันนี้ถือว่ามีการทอดกฐินสามัคคีที่พร้อมเพรียงมากณวัดหน้าเขาแห่งนี้นะคะเจ้าภาพกฐินประจำปี 2567 ณ วัดมงคลพิทักษ์ธรรมแห่งนี้นะคะวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากนายกฤษทิพเดชนางกุศลจิตทิพเดชหรือว่ามีชัยนะคะคณะคุณครูผู้ปกครองและนักเรียนโรงเรียนอนุบาลบ้านน้องเล็กนะคะได้มาเป็นเจ้าภาพกฐินในปีนี้นะคะค่ะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์สดจากท่านอุทธรกันแก้วสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบ้านเสด็จและก็ท่านสันติบุญรอดในอำเภอเคียนซานะคะและผู้ที่เข้าร่วมเกี่ยวกับการทอดกฐินสามัคคีในครั้งนี้นะคะ
ครับสวัสดีครับ ผมนายสันติบุญรอดนายอำเภอเคียนซาครับ วันนี้มีโอกาสมามีส่วนร่วมในงานทอดกฐินของวัดมงคลพิทักษ์ธรรมหรือว่าวัดหน้าเขานะครับหมู่ที่2ตำบลบ้านเสด็จอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ซึ่งในปีนี้นะครับ ถือว่าเป็นการจัดทอดกฐินที่ใหญ่กว่าทุกๆปีที่ผ่านมาเนื่องจากว่ามี พี่น้อง ชาวตำบลบ้านเสด็จชาวอำเภอเคียนซารวมถึงพี่น้องชาวมอญที่มาร่วม ในกิจกรรมในครั้งนี้จำนวนมากนะครับ
ครับต้องขอบคุณครับ
นอกจากนั้นก็มี
สารผู้มีเกียรติและสารผู้
จากคณะของวัดธรรมกายได้มาร่วมใน
ใจบุญสุทานครับนะ วันนี้ก็เรามารวมกันทอดกฐินสามัคคี
งานทอดกฐินในครั้งนี้ด้วยนะครับก็ถือว่า ทำให้
ซึ่งพี่น้องกายไกลมากันพอสมควร
ได้รับ ปัจจัย ในการ
เราถือว่าเป็นวัดที่พัฒนาขึ้นมาวัดตั้งแต่ลึกนะครับตั้งวัดลึกถ้าไม่ก่อนก็เราดูวันนี้แต่ว่าเคยพัฒนามาหนึ่งครั้ง
จัดกฐินครั้งนี้ ก็จำนวนมากนะครับก็เพื่อที่จะได้นำไป ก่อสร้าง สถานที่ ภายในวัด มงคลพิทักษ์ธรรมต่อไปนะครับซึ่งวันนี้ผมต้องขอขอบคุณ
ก็ เริ่ม เปลี่ยนแปลงนะครับมีการเปลี่ยนแปลงแต่เดี๋ยวนี้ครับนะ
พี่น้อง ที่มาร่วม
หลวงพ่อรางวัลเนี่ย
กฐินในวันนี้ทุกคนนะครับรวมถึงพี่น้อง
ได้มาพัฒนาขึ้นมาไม่นำพี่น้องชาวบ้านมา
โรงทาน ที่มาทำโรงทานเลี้ยงผู้ร่วม
พัฒนา
กิจกรรมในครั้งนี้ด้วยแล้วก็ขอขอบคุณผู้นำ
จากการวัตถุนะครับ การวัตถุปฏิสังขรณ์เนี่ย
กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับที่ได้มาร่วมดูแลอำนวยความสะดวกโดยทั่วไปครับสวัสดีครับ
สร้างศาลาการประเรียนหลังนี้ครับนะ ไล่ลานบาท ด้วยเรือนาพระนำใจของ
ครับสวัสดีครับผม อุทธรกันแก้วสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบ้านเสด็จ นะครับก็ มีหน้าที่ เป็นคณะประธาน คณะกรรมการวัดหน้าเขาหรือว่าวัดมงคลพิทักษ์ธรรมนะครับ วันนี้ก็ได้มีการทอดกฐินสามัคคีเพื่อที่จะ ระดมทุน สร้างก่อสร้างศาลาหลังนี้แหละแต่ว่าเป็นชั้นล่าง เราก็ไม่ได้ทำอะไรดีนะครับเพียงแต่ว่า มีโครงสร้างเอาไว้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ เกาะปูพื้นหรือว่าระบบไฟฟ้าที่จะทำดำเนินการต่อไปนะครับวันนี้ก็ มีพี่น้องประชาชนมา ร่วมกันมากมายนะครับสำหรับกฐินปีนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นชาวไทยชาว มอญพม่าอันเนี้ยนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็มี คุณโสภา กาญจนะอดีตสสสุราษฎร์ธานีเขต 2นะครับ ที่ได้มาร่วมด้วยวันนี้นอกจากนั้นแล้วก็มีท่านนายอำเภอเคียนซาท่าน อาจารย์หลายๆอาจารย์ต่างๆที่ผมไม่ค่อยรู้จักชื่อแต่ว่า เขามีการร่วมในวันนี้นะครับโดยเฉพาะกำนันผู้ใหญ่บ้าน สมาชิกเทศบาลหลายท่านนะครับที่มาร่วมงานนี้นะครับน่าจะเป็นวัดแรกที่ ทำการทอดกฐินในปีนี้นะครับสำหรับ ตำบลบ้านเสด็จเรานะครับ ก็ในเรื่อง ทอดกฐินวันนี้ก็มีความสมบูรณ์ มีความ เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับก็ถือว่า บุญกุศลอันยิ่งใหญ่ คงจะมีทั่วถึงกันทุกคนสำหรับมา ร่วมในวันนี้นะครับครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับผมครูตู่ทิพย์เดชครับและก็แม่บ้านผมคือคุณกุศลจิตทิพย์เดชนะครับเป็นเจ้าภาพงานกฐินของวัดหน้าเขาปี 2567 นี้นะครับ ทางคณะวัดนะครับต้องการที่จะซื้อเครื่องครัวนะครับ เพื่อใช้ในงานบำเพ็ญกุศลศพนะครับและต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับคณะผู้ใหญ่กำนัน ทุกๆท่านนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับถ้าหากมีอะไร ผิดพลาดทางคณะกรรมการวัดต้องขอกลับไปไว้ด้วยนะครับและขอขอบพระคุณทุกท่านด้วยความเคารพครับสวัสดีครับ
ค่ะชื่ออะไรคะ
นางศรีประภารักษายศค่ะ
ค่ะ
เป็นตัวแทนก็หลวงพ่อธรรมชโยเทวาเราได้โครงการ30,000วัดทั่วเทยโครงการก็หลวงพ่อครบอายุ80 ปีหลวงพ่ออยากจะทำจุดนี้กับหลวงพ่อที่หลวงพ่อไม่มีความสามารถว่าแกไปโอได้ทุกวัดมัน30,000วัดทั่วเทยจึงกาลูกศิษย์ก็หลวงพ่อมาถวายเทศหลวงพ่อในวันนี้กะกฐินทั่วเทยคือว่ามีของได้ของวัดมงคลพิทักษ์ธรรม แล้วก็วัดในปราบแล้วก็วัดทับใหม่ โครงการมันมีโครงการ10,000 บาท20,000วัดค่ะแล้วก็มีโครงการ100,000 บาท10,000วัดค่ะ ขอบุญตรงนี้ที่เราได้ทำเรารู้ศิษย์ของหลวงพ่อค่ะเราเป็นตัวแทนก็รู้ศิษย์ของหลวงพ่อแต่ว่าเราได้ไปทำอยู่จุดนี้คือว่าอยู่ ในจุดนี้มานานแล้วถ้าว่าปลื้มไหมปลื้มหมาปลื้มบางทีน้ำตาไหลเลย ดีแต่เราได้ไปพบจุดตรงนี้มาค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ก็ขอบคุณพระอาจารย์แต่แกฐานก็ได้มาร่วมงานกับเราฐานอยู่ ซุ่นตุดงสุราษฎร์ธานีค่ะแต่ซุ่นตุดงค่ะตรงนั้นถ้าใครข้าไปมันจะ ปลื้มและก็ดีมาเลยมันจะคือมีวินัย อะไรประมาณนี้นะมันก็ดีมา
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ครับครับสวัสดีครับ ผมชื่อวิริยะห้องซ่าครับ
ค่ะวันนี้ได้ทราบข่าวว่ามีชาวมอญรามันมาร่วมกันจำนวนมากเลยใช่ไหมคะ
ครับครับเมื่อคืนเนี่ยเป็นชามนมาประมาณ500-600เมื่อคืนเนี่ย
รู้สึกอย่างไรกับการที่ได้มาร่วมบุญกับคนไทยชาวพุทธถือว่าศาสนาพุทธเดียวกันรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ดีใจครับดีใจมากๆชาวพุทธทุกๆคนทั้งโลกนี่แหละชาวพุทธรักทุกคนดีใจมากๆครับ
มาช่วยที่วัดแห่งนี้นานแค่ไหนแล้วหลายปีหรือยังคะ
สมัยผมใน10 กว่าปีสมัยผู้ใหญ่โน่นก็20 กว่าปีครับ
ก็ถือว่าเยอะมากนะคะอยากจะ
ครับครับเยอะ
ขอบคุณคนไทยอย่างไรบ้างที่ให้โอกาสชาวมอญได้มาร่วมบุญที่นี่อะค่ะ
ครับที่รักขอบคุณพระอาจารย์เจ้าวัด วัดนาขาวนี้ขอบคุณผู้ใหญ่บ้านบ้านเสด็จบ้านนาขาวทั้งหมดนั่นแหละแล้วก็ขอบคุณชาวไทยทั่วไทยทั้งโลก ขอบคุณชาวพุทธชาวพุทธทุกๆคนขอบคุณครับ
การทอดกฐินสามัคคีประจำปี 2567 ณ วัดมงคลพิทักษ์ธรรมแห่งนี้นะคะ วันนี้นะคะได้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.อำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมไปด้วยเจ้าหน้าที่ชรบนะคะมาให้บริการเกี่ยวกับการใช้รถใช้ถนนหรือว่าการแห่ขบวนในครั้งนี้นะคะนี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดของวันนี้นะคะดิฉันนางสาวเรนูธราพรผู้ประกาศข่าวโดยบก.พรชัยสังดวงยางนะคะหัวหน้าสำนักข่าวนสพ.สื่อรัฐเจาะข่าวเด็ดออนไลน์ศูนย์ข่าวภาคใต้รายงาน